วันนี้มีบรรยากาศคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่นี่คือประเทศญี่ปุ่นค่ะ แต่เขาบอกว่าแหมดูสิจะมีคนหนึ่งอะตอนที่เพลงไทยขึ้นปุ๊บ feel คือเหมือนกับว่าคนญี่ปุ่นไม่ยอมอย่างเด็ดขาดเมื่อได้ยินเพลงไทย ดูสิณงานโอซาก้าเอ็กซ์โปที่ประเทศญี่ปุ่นโซน Thailand Pavilion โอ้โห พอเพลงขึ้นเท่านั้นแหละ <laughs> ดูดี คือแบบว่าคุณน้องคนนี้เขาเดินมาแล้วแบบว่าวางกระเป๋าเลยนะคะ ใส่แบบเต็มที่เลยค่ะ ทั้งมือทั้งเท้าโยกเต็มที่แหมแล้วเพื่อนข้างหลังก็แบบเชียร์แหมมันสุดๆเลย โดดซ้ายโดดขวาปรบมือให้เขาหน่อย แล้วก็ไม่ใช่มีแค่เพื่อนผู้ชายเท่านั้นนะคะ เพื่อนแก๊งผู้หญิงที่อยู่ข้างๆ โอ้โห หัวเราะกันยกใหญ่ เป็นอะไรที่ตลกมากๆบรรยากาศเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าได้ยินคนไทยร้องโหหิ้วเท่านั้นแหละค่ะ บางคนมาคอมเมนต์บอกว่า โอ้ นี่คือความลับระดับชาติเลยนะคะ มีเฉพาะคนไทยเท่านั้นที่รู้ แล้วก็ถ้าเกิดมีความรู้สึกแบบไทยแท้เนี่ย จะส่งถึงกันได้เลยอะค่ะ บางคนบอกว่า โอ้โห เป็นวงดนตรีบีบอยกับระนาดเอก เล่นเข้ากันได้สุดยอดจริงๆ บางคนค่ะเขาบอกเห็นคุณน้องคนนี้ แสดงว่าเป็นตัวตึงของห้องอย่างแน่นอนเลยอะและแบบมีคอมเมนต์ข้างบ้านโหนมาอีกแล้ว แปะธงเต็มเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าขอบคุณที่ช่วยสื่อสารวัฒนธรรมของเรา <laughs> มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าขอดูต้นฉบับวัฒนธรรมหน่อยได้ไหมคะ อยากจะรู้ว่ามีจริงหรือเปล่า ส่วนใหญ่เนี่ยเห็นต้นฉบับมาทีหลังตลอดเลย เป็นต้นฉบับแบบไหนเนี่ยบางคนก็บอกว่าปล่อยเขาไปเถอะทุกอย่างเนี่ยเขาบอกว่าอยู่บนกำแพงเรียบร้อยแล้วอยากจะหัวเราะเป็นคำว่าปรอมปรำปรำแล้วก็ไม่ใช่แค่ได้ฟังเพลงไทยเท่านั้นนะคะ มาดูสินี่คือบรรยากาศที่แบบว่าโอ้โห คนญี่ปุ่นแบบดีใจมากๆเลย หัวเราะดีใจเพราะว่าได้ชมการโชว์วัฒนธรรมไทยที่ญี่ปุ่นค่ะ นั่นก็คือมวยไทยนั่นเองนะคะแม้แต่ละคนมาขอถ่ายรูปแล้วก็ยกมือเย่ๆสะใจมากๆ แสดงว่าไม่เคยแบบปลดปล่อยอารมณ์แบบนี้มาก่อน หลังจากได้ดูโชว์วัฒนธรรมไทยแล้วก็โอ้โห สนุกสนานกันมากเลยทีเดียว มีหลายคนนะบอกว่าแม้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คนญี่ปุ่นมาช่วยโปรโมทให้รัวๆแบบนี้ นอกจากชนะใจชาวญี่ปุ่นแล้วนะ ยังแสดงออกได้แบบสุดยอดไปเลย บางคอมเมนต์บอกว่า อุ๊ย แบบนี้ต้องมีน้ำดื่มชาเขียว ชดเชยการตะโกนเสียงดังสักนิดนึงค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าดูสิ บางคนก็แบบมี reaction เขินๆนะ น่ารักจริงๆเลย เห็นคนญี่ปุ่นแบบนี้แล้วมีความสุข แสดงว่าเขาสนุกสนานมากๆ ที่ได้ชมโชว์จากวัฒนธรรมไทย แล้วก็มาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ บอกว่าเป็นการแสดงโชว์เครื่องดนตรีที่เรียกว่ากระจับปี เป็นวงดนตรีร่วมสมัยของไทยที่ได้ไปแสดง โอ้โห ดูบรรยากาศด้านหน้าสิคะ แต่ละคนเนี่ยยกกล้องมือถือมาถ่าย บางคนก็โบกไม้โบกมือ ยกมือยกแขนตามจังหวะเพลง มีหลายๆคนนะมาคอมเมนต์บอกว่า โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วน่ารักจังเลยอะคนญี่ปุ่นเนี่ยพอมาดูแล้วก็มีส่วนร่วมเป็นอะไรที่สนุกสุดๆละบางคนก็บอกดูให้ดีเถอะ คนที่ชมงานเนี่ยไม่ได้มีแต่ด้านล่างเวทีนะจ๊ะ ด้านหลังด้านบนตามตึกดาดฟ้าเนี่ยขึ้นไปยืนชมกันหมดเลย โอ้โห สุดยอดเลยอะบางคอมเมนต์ก็บอกว่า รู้สึกแอบเสียดายนิดนึง ปีนี้เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีการถ่ายบรรยากาศเวทีการแสดงลงในสื่อออนไลน์เลย เหมือนกับว่า Thailand Pavilion ที่โอซาก้า Expo เนี่ยดูเงียบทั้งที่จริงๆมีการแสดงดีๆเยอะ แล้วก็มีคนมาดูเยอะมากๆ แต่ว่าครั้งก่อนมีคนมาถ่ายคลิปลงไวรัลเยอะ ก็เลยกลายเป็นกระแส แต่ว่าครั้งนี้ดูเงียบๆ บางคอมเมนต์บอกว่าเห็นแล้วปลื้มใจจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่คนข้างล่างนะ คนข้างบนก็ยืนชมเพียบเลยอะเห็นแล้วแบบโอ้โห น้องที่เล่นเนี่ยเก่งมากๆเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งคนไทยเนี่ยถนัดเรื่องแนวบันเทิงอยู่แล้วจ้ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเรื่อง entertain เนี่ยยกให้คนไทยเลยค่ะ เป็นยังไงล่ะเนี่ยเข้าใจเลยว่าคนญี่ปุ่นเขาแห่มาชื่นชมจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โห เห็นแล้วสุดยอดจริงๆค่ะ เล่นเก่งมากๆ แล้วก็คนญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆเขาเป็นคนที่รักสนุกแล้วก็ชอบมากเลยนะคะ อะไรที่แบบว่าดูแล้วคลายเครียด เหมือนกับว่าใน Thailand Pavilion พอคนญี่ปุ่นมาดูเขาก็รู้สึกผ่อนคลาย ดูแล้วดีใจจริงๆ แล้วมาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นบรรยากาศด้านล่างระหว่างที่มีการแสดงค่ะ เขาบอกว่านี่คือทีมต้อนรับของโซนไทยแลนด์ จังหวะมันเร้าใจขนาดไหน มาดูกันเลยละกัน แม้เป็นยังไงล่ะ รอบด้านคนญี่ปุ่นยกกล้องถ่ายกันหมดเลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนที่กำลังยืนรอเข้าคิว แม่เราก็มีทีมต้อนรับค่ะ entertain ให้กับลูกค้าเหมือนกัน บอกว่าแต่ละคนเนี่ยสนุกสนานสาวๆบางคนก็ยกไม้ยกมือ คนญี่ปุ่นหันมามองแล้วก็ยิ้มแป้นหน้าบางคนปรบมือไปด้วย แม้ได้ยินเพลงไทยแล้วก็จังหวะมันๆแบบนี้ใครจะอดใจไหวใช่ไหมคะ เวทีก็ดูไปค่ะ ส่วนด้านล่าง entertain ชอบโซนไหนก็เลือกกันเอาเอง แต่ละคนเนี่ยเข้ามาชมงานแล้วก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ มีบางคนบอกว่าว้าวดูสิ เน้นมันไม่เน้นจังหวะค่ะ บางคนบอกเป็น pavilion ที่ม่วนจอยสุดๆละ ดีใจที่คนญี่ปุ่นมาให้ความสำคัญกับ pavilion ของประเทศไทย บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าตกลงเนี่ยคนดูดูนักแสดงบนเวที หรือว่าดูพนักงานต้อนรับข้างล่างดีคะบางคนบอกว่าเห็นแล้วดีใจอ่ะหมอลำอยู่ที่ไหนก็เร้าใจตลอดเลย บางคอมเมนต์บอกว่าแม่บนเวทีก็กำลังแสดงข้างล่างก็แย่งซีนเวอร์ เป็นแบบนี้ก็สนุกสนานกันน่าดูละสิ บางคอมเมนต์บอกว่าเป็นยังไงล่ะ นี่แหละตัวแทนประเทศไทย คนญี่ปุ่นจะได้เห็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะแม่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาดูแล้วเขาสนุกไปด้วยแม่ถ้ามีแจกส้มตำขนมจีนน้ำเงี้ยวเรียกลูกค้าอยู่ข้างล่างแล้วก็จะต้องสนุกสนานมากกว่านี้อย่างแน่นอน บางคอมเมนต์บอกว่าคนไทยอยู่ที่ไหนก็ครึกครื้นค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่ารูปปั้นช้างเนี่ยโอ้โห สวยแล้วก็โดดเด่นมากจริงๆ และมาดูอีกคลิปหนึ่งนะบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งชุดการแสดงที่ชาวญี่ปุ่นสนุกสนานและชื่นชอบมากๆ เป็นหนึ่งในศิลปะการแสดงไทยมุสลิม 3 จังหวัดชายแดนใต้ที่ประเทศไทยนั้นภูมิใจนำเสนอต่อสายตาชาวญี่ปุ่นอย่างสมศักดิ์ศรีคนใต้เลยทีเดียว บอกว่าดูบรรยากาศรอบด้านสิคะ มีคนมาดูมากมายเลยนะ แล้วก็การแสดงเนี่ยไม่ได้มีแค่บนเวทีนะ ด้านล่างเวทีก็มีเหมือนกัน บางคนบอกว่านี่คือลิเกฮูลูของพี่น้องมุสลิมไทย น่ารักมากๆเลยค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห สนุกสนานดูแล้วสดใสมากๆเลย เป็นแบบผสมผสานของดนตรีภาคกลางมีกลองยาว ภาคเหนือมีกลองสะบัดชัย ทางด้านอีสานก็มีโปงลาง ทางภาคใต้เป็นลิเกฮูลู เป็นการแสดงที่ครบมากๆเลย แล้วก็มีหลายคนมาถามเลยนะว่าน้องผู้หญิงที่ไปแสดงเนี่ยทำไมถึงไม่ใส่ฮิญาบ มีคนมาตอบให้เลยนะ บอกว่านี่คือการแสดงจำลองการแสดงลิเกฮูลู ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงแถบมาลายูของ 3 จังหวัด ได้ไปโชว์ที่ญี่ปุ่นในฐานะธีมภาคใต้ และผู้แสดงก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นมุสลิม ใครๆก็สามารถไปแสดงได้ค่ะ จะต้องเปิดกว้างแล้วก็เปิดใจ ผมเองก็เป็นคนมุสลิมเหมือนกัน แล้วก็มีบางคนนะมาคอมเมนต์บอกว่า เอ๊ะ เห็นมีแต่โชว์วัฒนธรรม ตกลงงานเนี้ยเขาให้โชว์นวัตกรรมไม่ใช่หรอ มีคนไปตอบให้นะบอกว่านวัตกรรมเนี่ยจะอยู่ด้านในศูนย์นิทรรศการค่ะ ส่วนงานแสดงด้านหน้าศูนย์จะเป็นวัฒนธรรม หากใครต้องการจะดูนวัตกรรม สามารถเข้าไปดูด้านในได้เลยค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าเข้าใจเลยนะ ว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ในงานเนี่ยเราจะต้องมีความสุขมากๆ เพราะอะไรรู้มาดูใบหน้านักแสดงสิ ยิ้มแย้มตลอดเวลาทำให้การแสดงเนี่ยยิ่งน่าดูชมเข้าไปอีก บางคนบอกว่าเราอะอยู่ในงานค่ะ บรรยากาศด้านนอกนะ คนญี่ปุ่นยืนมองไปยิ้มไป พวกเขาอะมีความสุขจริงๆ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าดูแล้วแม้เยาวชนไทยนี่แหละ เหมาะที่จะไปแสดงความสามารถทางวัฒนธรรมให้ชาวต่างชาติได้รับชม เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นวัยที่กำลังสดใส แล้วก็มีความสนุกสมวัยจริงๆ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกภูมิใจและดีใจมากๆ ประเทศไทยน่าจะส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นแบบนี้แหละ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่ารัฐบาลมาถูกทางแล้ว ส่งเสริมให้เยาวชนไปแสดงฝีไม้ลายมือให้ต่างชาติเห็น ขนาดเราเป็นคนไทยเรายังโยกตามเลย แล้วต่างชาติเห็นจะไม่โยกตามได้ยังไงล่ะ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยระดับโลกจริงๆนะ ทุกๆดนตรีทุกๆการแสดงสนุกสนานตลอดเลยอะและเพื่อนๆล่ะคะ เห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ